สวัสดีครับ วันนี้ลองรีวิวนะครับ ก็จะมารีวิวเจ้าตัวหูฟัง Aukey EP-T31 นะครับ หูฟังเกมมิ่งที่มี Low Latency Mode นะครับ ที่ช่วยลด delay ได้ถึง 65 millisecond เลย ตัวนี้นะครับ เป็นหูฟังตัวใหม่จากทาง Aukey ด้วยนะ โดยราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 699 บาทเท่านั้น ส่วนเรื่องสเปคและดีไซน์จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปได้เลยนะ แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าราคาจริงที่ขายอยู่นะตอนวันที่รีวิวอยู่ตอนนี้นะครับ ถูกกว่าราคาที่เขาเปิดตัวอยู่เล็กน้อย ยังไงก็ไปส่องดูกันเองนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มรีวิวนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนเลยนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นตัวกล่องชาร์จนะครับ ตัวหูฟัง Aukey EP-T31 นะครับ มีจุกสำรองนะครับ ก็จะมีเป็นไซส์ S แล้วก็ไซส์ L นะ ส่วน M เนี่ยจะอยู่ที่หูฟังนะครับผม สายชาร์จนะครับ ก็จะให้เป็นแบบ Type C นะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือ Manual User Guide แล้วก็ Quick Start Guide นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเท่านี้เลยนะ ส่วนเรื่องของสเปคนะครับ ตัว Aukey EP-T31 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5.0 นะ driver เนี่ยจะเป็นแบบไทเทเนียมขนาด 7 มิลลิเมตรนะครับผม เป็น driver dynamic นะ สามารถชาร์จแบบไร้สายได้ด้วย และก็มีระบบ ear detection นะครับ เซ็นเซอร์หยุดเล่นเพลงอัตโนมัติ แล้วก็มีการกันน้ำระดับ IPX5 นะครับ สามารถโดนเหงื่อละอองน้ำฝนได้สบาย ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 5 ชั่วโมงนะครับ รวมกับเคสชาร์จนะครับ ได้อีก 25 ชั่วโมง แบตเตอรี่เนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังมี gaming mode ด้วยนะสำหรับสายเล่นเกมนะครับ ใครที่ชอบเล่นเกมเนี่ยตัวนี้คุ้มค่ามากๆกับค่าตัวเพียงเท่านี้นะ ต่อมามาดูเรื่องดีไซน์กันบ้างนะครับ ตัว Aukey EP-T31 ตัวนี้นะครับ มาในดีไซน์แบบเรียบหรูแบบมินิมอลมากๆเลยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับเรียบๆมากๆ ด้านบนฝานะครับก็จะมีสกรีนว่า Aukey นะครับด้านหลังกล่องชาร์จนะครับ ก็จะมีเป็นช่องชาร์จแบบ Type C นะครับผม ด้านตูดนะครับก็จะมีแค่บอกกำลังไฟในการชาร์จเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มาตรฐาน QC ของโรงงานต่างๆของเขานั่นเอง บนฝานะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะพบกับตัวหูฟัง Aukey EP-T31 นอนอยู่นะครับ เมื่อเราหยิบหูฟังออกมานะ ผมหยิบหูฟังออกมาก่อนนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะเรียบๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ช่องชาร์จนะครับ บนฝาก็ไม่มีอะไรนะครับ วัสดุโดยรวมเนี่ยมีความแน่นนะครับ ถ้าฟังจากเสียงเนี่ยแน่น แล้วก็งานประกอบเนียบนะครับ ไม่มีรอยต่อรอยแง่งให้เห็นเลยนะ อันนี้ทำได้ดีมาก ดีเกินค่าตัวเลย ผมบอกเลยตรงนี้ แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นแบบ in-ear นะครับผม หูฟังเนี่ยจะดำมึนแบบดำทะมึนไปเลยนะครับ แล้วก็หูฟังเนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบาแล้วครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยเล็กมากๆ แล้วก็บริเวณหูฟังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นขั้วชาร์จ 2 pin นะครับ เป็น pin ชาร์จทองแดงนะ แล้วก็กลมๆดำๆตรงนี้นะครับ คือช่องของเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเราถอดหูฟังออกเพลงก็จะหยุด ใส่หูฟังกลับเพลงก็จะเล่น ตรงนี้นะครับ ส่วนมากที่เขาใส่กันจะเป็นพวกหูฟังราคาพัน up แต่ตัวนี้มาอยู่ในราคาหลักร้อย คิดดูว่า Aukey เนี่ยใส่ใจขนาดไหน แล้วก็ตัวตะแกรง driver นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงแบบผ้ามาตรฐานนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ต่างจากแบรนด์อื่นทั่วไปนะ แล้วก็บริเวณหน้าหูฟังตรงนี้นะครับ หรือบริเวณกลมๆใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณแผงสัมผัสนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดสถานะไฟ indicator นั่นเอง ส่วนรูไมโครโฟนนะครับ ก็จะอยู่ในบริเวณตรงรูตรงนี้นะครับ ซึ่งไมโครโฟนเนี่ยก็จะมีทั้งสองข้างเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ จะมีทั้งสองข้างเลยด้านหน้านะครับผม ส่วนงานประกอบของตัว body หูฟังนะครับทำได้เรียบร้อยดีนะครับ ตรงแง่งตรงต่างๆเนี่ยเก็บรอยต่อค่อนข้างที่จะเนียบเลยนะครับ ไม่ได้มีแบบแง่งเกินแง่งอะไรเลยนะ อันนี้ผมบอกเลยว่าราคาถูกมาก แล้วก็งานประกอบดีมาก ดีแบบเทียบชั้นตัวแบบพันต้นๆได้เลยอ่ะผมบอกเลย ต่อมานะครับจะสอนเชื่อมต่อเจ้าตัว Aukey EP-T31 กันนะครับ อันดับแรกเลยนะ เปิดฝาเคสชาร์จขึ้นมานะครับ หยิบหูฟังออกมาจากกล่องนะ หยิบออกมาทั้งสองข้างเลย นะครับ แล้วก็ สักพักนะครับ มันจะมีหูฟังข้างหนึ่งนะครับกระพริบสีขาวแบบนี้นะครับ แปลว่าอยู่ในสถานะ pairing พร้อมเชื่อมต่อแล้ว จากนั้นนะครับ กดเชื่อมต่อ เพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ กรณีครั้งต่อไปนะครับ เราก็หยิบหูฟังออกบลูทูธก็มันก็จะสามารถจับกันเองได้เลยนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะสอนใช้งาน control ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ สอน control นะ อันดับแรกเลยนะครับ คือการหยุดหรือเล่นเพลงนั่นเอง แตะข้างใดก็ได้นะครับ 1 ครั้งนี่ฮะ นี่ฮะแตะแล้วปล่อย แตะแล้วปล่อยได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการหยุดและเล่นเพลงนะ ต่อไปนะครับ เปลี่ยนเพลงถัดไปนะ แตะข้างขวา 2 ครั้งนะครับ 1 2 กับเพลงเดิมข้างซ้าย 2 ครั้ง 1 2 เท่านี้เลยนะครับผม ส่วนกรณีรับสายวางสายนะครับ แตะหูฟังข้างใดก็ได้นะครับ 2 ครั้ง แต่ถ้าหากมีสายซ้อนนะครับ ก็แตะข้างใดก็ได้ 1 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการพักสายปัจจุบัน และแตะ 2 ครั้งเพื่อปฏิเสธสายในกรณีที่มีสายซ้อนโทรเข้ามานั่นเอง ส่วนการเรียก Siri หรือผู้ช่วย Assistant นะครับ ให้แตะหูฟังข้างซ้าย 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 นี่ฮะ Siri ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เปิดโหมด Low Latency นะครับ ให้แตะข้างขวา 3 ครั้งนะ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์เนี่ยจ่อกับตัว driver ตัวนี้นะครับ 1 2 3มันก็จะมีเสียงในหูฟังประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู delay test กันนะครับ แล้วก็การยิงปืนในเกมด้วยว่า delay มากน้อยเท่าไหร่นะ รวมถึงไป test ไมค์แล้วก็เสียงของตัวหูฟังตัวนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ต่อมานะครับ อันนี้จะปิด game mode ก่อนนะครับ เดี๋ยว test ยิงปืนในเกม Call of Duty ให้ดูนะครับ อันนี้ปิดนะ ปิด game mode ยิง เห็นไหมฮะ พอกดปุ๊บเสียงค่อยมาลองกดยิงไม้นะครับ นี่ฮะ เสียงไม้แตกเพิ่งมานะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเปิด game mode นะครับ เราจะได้ยินเสียงดืดๆนะครับ เดี๋ยวลองยิงนะครับ เห็นไหมฮะ เร็วขึ้นนะครับ นี่ฮะ แทบจะตรงเลย ต่อไปยิงไม้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหม นี่ฮะ รัวๆตามนิ้วได้เลยนะครับ game mode อันนี้ game mode ค่อนข้างที่จะใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับผม
ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับ เป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัวหูฟัง Aukey EP-T31 นะครับ อันนี้ใช้งานอยู่ในห้องปิดเลยนะครับ เสียงเป็นไงกันบ้างลองรับฟังกันดูเลยนะ ผมจะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล test 1 2อันนี้เสียงของไมโครโฟน Aukey T31 ใช้งานนอกสถานที่นะครับ ในบริเวณรอบข้างก็จะมีเสียงรถขับผ่านไปผ่านมานะ เสียงไมค์เป็นไงกันบ้างลองรับฟังกันดูเลยนะครับ ผมจะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล test 1 2
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna
หลังจากฟัง delay test ไปแล้วนะครับ ต่อมามาพูดถึงเรื่องแนวเสียงกันบ้างนะครับ แนวเสียงของเจ้าตัว Aukey T31 ตัวนี้นะครับ หลังจากลองฟังเนี่ยรู้สึกว่าย่านกลางค่อนข้างที่จะดีและโดดเด่นมากๆ ย่านกลางบอกเลยนะครับว่าใสและเคลียร์มีความชัดเจนในรายละเอียดเสียงค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรนะ ส่วนทางด้านของเสียงเบสหรือย่านต่ำนะครับจะเป็นเบสที่ไม่ได้กระแทกหูเราขนาดนั้น และก็เบสเนี่ยจะไม่ได้หนามากนะครับ มีเบสให้พอโยกหัวพอประมาณ แต่ไม่ได้พุ่งหรือว่านำเด่นขนาดนั้น สามารถฟังเอาแบบสนุกๆได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบเบสแบบจัดจ้านเบสเยอะๆบวมๆนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเบสที่ฟังสบายนะ ส่วนเรื่องของเสียงแหลมเนี่ย อันนี้ถือว่าดีไม่แพ้กลางเลยนะครับ แหลมค่อนข้างมีความ smooth นวลๆนะ และแหลมเนี่ยค่อนข้างที่จะทอดเสียงไปได้ไกล มีความจี๊ดจ๊าดเล็กๆนะครับ ไม่ได้บาดหูมาก อยู่ในระดับที่ฟังรวมๆกับย่านต่ำกลางแหลมเนี่ยจะมีความ balance กันอย่างได้ดีเลย ฟังสนุกเพลินๆ แนะนำสำหรับใครที่ชอบฟังแนวแบบชิลๆ บอกเลยนะครับว่าตัวนี้ถูกใจแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของเวทีเสียงนะครับ อยู่ในระดับกลางไปทางกว้างเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกอุดอู้ เวลาฟังเพลงเนี่ย การแยกเสียง Aukey EP-T31 เนี่ยสามารถแยกเสียงได้ชัดเจนนะครับ เครื่องดนตรีนะครับเก็บมาได้หมด กีตาร์เบสค่อนข้างชัดเจนโดยรวมเป็นหูฟังที่เด่นกลางเบสสนุก แหลมจี๊ดแต่ไม่บาดหูนะครับผม ใครที่ชอบสายเนี้ยรับรองว่าถูกใจแน่นอน ไมค์นะครับจากการที่โทรผ่านไลน์แล้วก็โทรศัพท์แบบปกติเนี่ยเนื้อเสียงที่ปลายสายได้ยินนะครับค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนอยู่ระดับหนึ่งนะครับการสนทนาเนี่ยฟังรู้เรื่องนะ แต่ไมค์เนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าใกล้เกินไปนั่นเอง จะรู้สึกเสียงออกห่างๆเล็กๆนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเสียงแทรกบ้างเล็กน้อย ตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นข้อเสียของทางแบรนด์ Aukey ที่คุณภาพไมค์ของเขาเนี่ยไม่ได้ดีมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าพอใช้ได้พอคุยได้นะครับส่วนการลองใช้งานนอกสถานที่นะครับอันนี้มีเสียงแทรกค่อนข้างที่จะมากนะครับเสียงรถเสียงการจราจรทุกอย่างมาหมดมาเต็มและมาหนักด้วยนะครับถ้าหากอยู่ในสถานที่เสียงดังๆมากๆเนี่ยเวลาพูดไปนะครับปลายสายจะได้ยินเสียงเราเหมือนเราอยู่ไกลหูฟังมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้บางครั้งเนี่ยปลายสายเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนใครที่นำไปใส่ขับมอเตอร์ไซค์ใส่แบบคุยบน BTS หรือใส่ในการเดินทางอ่ะแล้วหากมีการโทรด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไมค์ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์สำหรับคนใช้งานนอกสถานที่เท่าไหร่นะแต่ถ้าหากอยู่ในห้องใช้งานประชุมโทรคุยทั่วไปนะครับหรือว่าอยู่ในที่ปิดที่เงียบในออฟฟิศนะครับไมค์ตัวนี้ถือว่าเหมาะและใช้งานได้สบายๆครับผมส่วนเรื่องการสวมใส่นะครับตัวนี้สวมใส่เป็นแบบ in-ear นะหูฟังเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กใส่สบายนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบใส่ไปวิ่งใส่ออกกำลังกายด้วยความที่ว่าหูฟังเนี่ยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบามากอยู่แล้วนะและส่วนตัว body หูฟังเนี่ยก็รับเข้ากับหูเป็นอย่างดีด้วยเวลาขยับตัวหรือวิ่งแรงๆหรือเรากระโดดสูงๆเนี่ยตัวหูฟังมีโอกาสที่จะเคลื่อนแต่มันเคลื่อนน้อยมากๆนะครับสำหรับตัวนี้การสวมใส่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมการดูหนังนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับภาพกับเสียงตรงกันปากตัวละครกับเสียงเนี่ยตรงกันแบบแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับและเสียงที่เราได้รับนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนเสียงพูดเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยไม่ได้กลบหรือตีกันเลยนะแยกเสียงออกชัดเจนซึ่งเสียงบรรยากาศรอบๆของตัวละครเนี่ยก็สามารถเก็บได้หมดเลยนะครับการแยกเสียงซ้ายขวาอยู่ในระดับที่ทำออกมาได้ดีเสียงการขยับต่างๆนะครับ เสียงพวกเสียงใบหญ้าเสียงปิดประตูรถห่างๆในหนังนะครับ ตัวนี้ก็เก็บมาหมดอย่างชัดเจนด้วยนะ ต่อมานะครับ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะ เจ้าตัว Aukey T31 เนี่ยเขามีโหมด Low Latency มาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับช่วยในการลด delay อย่างชัดเจนเลยนะครับ จากการทดสอบเนี่ยเล่นพวก ROV พวกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว แต่จากที่เล่น Call of Duty หรือแนว FPS อย่าง PUBG นะครับ บอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ย delay ต่ำมากๆ ต่ำจนแบบว่ารู้สึกถึงความต่างได้เลยนะครับว่าเปิด low latency กับไม่เปิดเนี่ยมันต่างกันชัดเจน รวมไปถึงเทียบกับตัวหูฟังในราคาที่แบบไม่เกิน 1,500 low latency ตัวเนี้ยไปเทียบกับพวกนั้นได้สบายๆนะครับ โดยรวมเป็นหูฟังที่ใช้เล่นเกมได้ดีไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน สายเกมนะครับผมบอกเลยถูกใจแน่นอนนะ ค่าตัวหลักร้อยอ่ะแต่คุณภาพ low latency ขนาดเนี้ยมีเซ็นเซอร์หยุดเล่นเพลงอีก คุ้มไม่คุ้มก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมว่าแต่ส่วนตัวผมว่าคุ้มนะ ต่อมานะครับพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อดีเนี่ยผมขอบอกกันเลยนะ ตัวนี้อาจจะฟังดูแล้วอวยไปนิดนึง เพราะว่าด้วยราคาค่าตัวมันเท่านี้ประมาณ 699 เนี่ย แล้วทางร้านเนี่ยเขามีการขายลดราคาลงมาอีกด้วยนะ ข้อดีหลักๆเลยของมันคือ 1 low latency ดี ลด delay game mode เนี่ยลดได้จริง รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์หยุดเล่นเพลงที่หูฟัง และมี wireless charger ซึ่งหูฟังในราคา rate หลักร้อยเนี่ยเราไม่ค่อยเจออะไรพวกนี้นะครับ หลักๆเนี่ยผมชอบเรื่องพวกนี้มาก ส่วนเรื่องเสียงนะครับ มันก็แล้วแต่นานาจิตตังเลยฮะแล้วแต่คนที่จะชอบเลย ส่วนข้อติหรือว่าข้อเสียเนี่ยหลักๆผมติอยู่แค่เรื่องเดียวเลย คือตัวหูฟังอะฟังก์ชันทำมาก็ดีแล้วนะทำแบบเพิ่มลดเสียงที่หูฟังมาให้หน่อยได้ไหมไม่ต้องไปกดที่มือถืออะตรงเนี้ยผมไม่ค่อยโอเค เพิ่มมาอีกฟังก์ชันเดียวเนี่ยจะประทับใจแบบให้คะแนนเต็ม 10 เลย อันนี้ขอหักหน่อยแล้วกัน ถ้าเต็ม 10 นะตัวนี้ผมให้อยู่ประมาณ 7.5 เพราะว่าผมยังอยากได้เบสที่ลูกโตๆกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ รวมไปถึงอยากได้เพิ่มลดเสียงที่ตัวของหูฟัง ที่เหลือผมโอเคหมดแล้วนะครับ แบตเตอรี่อะไรเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังโอเคและใช้ได้เลย โดย Aukey T31 นะครับ ตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ราคา 699 บาทนะครับแต่ผมบอกให้ก็ได้ Retina เขาขายอยู่ 599 อ่ะ ถูกลงกว่าเดิมกว่าที่ราคาเปิดตัวของศูนย์อีก ยังไงก็ลองไปดูนะครับ ราคาณวันที่รีวิวเนี่ยยังเป็น 599 อยู่ แต่หลังจากนี้ไปอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับไปเป็นราคาเดิมที่ศูนย์กำหนดหรือเปล่านะ ยังไงใครสนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน RetinaTH นะครับ ก่อนจากไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลองรีวิวด้วยนะครับ ยังไงก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ